แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วเอ้าแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว ทุกคนปรบมือนะคะ เอาช้าๆก่อน สักสามรอบนะลูกเนาะช้ากลางแล้วก็เร็วนะคะเต้นไปด้วยก็ได้โอเค อ้าวหนึ่งสองสามแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว
ใครทำผิดคะ
แก้วเอาหนึ่งสองสามแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว โอเคค่ะปรบมือให้ค่ะ อันนี้เป็นการฝึกสมาธิ ตื่นกันหรือยังลูก พร้อมที่จะเรียนคณิตศาสตร์หรือยัง เล่นเกมเฉยๆวันนี้ไม่ยากเลยบวกเลข1บวก1เท่ากับ2 2บวก2เป็น4ประมาณนี้เป็นต้น เดี๋ยวคุณครูจะแบ่งกลุ่มออกเป็น4กลุ่มนะคะ